รถตกหลุมตกกรุกกรุกหัวเลยแตกค่ะคุณหมอเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้นะเอานี่เอายาไปทาก่อนเอาคุณพยาบาลทายาหน่อยสิ ตรงไหนอีกอ๋อมีข้างอีกข้างขวาด้วยค่ะคุณหมอครับเอาได้เลยเดี๋ยวจัดให้ การทายามีบาดแผลอะไรไหมมีแผลใหญ่ไหมแผลไม่ใหญ่ค่ะแผลเล็กน้อยเป็นมันก็สะดุดนิดหน่อยไปแก้แผลเล็กน้อยเอาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหมอจัดยาแก้ปวดแก้ปวดหายเสร็จแล้วก็ไปกินที่บ้านนะครั้งต่อไปกับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกเลยนะ ค่ะค่ะครั้งต่อไปหนูจะใส่หมวกกันน็อกค่ะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนขอบคุณคุณหมอมากนะคะ เอ๊ เราหายแล้วตริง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 ติงติงเอ้าติงตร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 ิงติงติงมาแล้วก็ดีใจมาหาหมอตริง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 ติงติงฮ่า ตริงตริงติงติงตริงตริงตริงติงติงฮ่า จบนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า เวลานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกคนขับก็ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกเวลารถล้มหัวหรือศีรษะเราจะไม่ได้รับอันตราย เลือดก็จะต้องไม่ไหลนะอ้าวพี่นกฮูกแล้วก็คุณหมอจระเข้ สวัสดีครับครับสวัสดี ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลยบ๊ายบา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 ย ไปแล้วนะ ไปแล้ว จบแล้วนิทานเรื่องนี้นะอ้าวจบไปแล้วหนึ่งเรื่อง ต่อไป ตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง เคยเล่นจับหูไหมจับหู จับจมูกจับปาก จับคางจับคิ้วจับผมจับเสื้อจับกระโปรงกางเกงจับถุงเท้าจับหัวเข่า ถ้าบอกว่าแล้วมาจับสะดือให้ผายปอดดังๆร้องอ้า ดังๆนะ ถ้าบอกอ้าวซอถ้าบอกว่าแล้วมาจับสะดือ เบาไปไม่อย่างนี้ไม่ได้ มันต้องผายปอดให้ดังกว่านี้ นะ จับหัว จับหู จับคางจับจมูกจับปากจับคิ้วจับเข่าแล้วมาจับสะดือ เอาให้ดังกว่านี้ เอาให้หลังคาปลิวไปเลย นะ ซ้อมทีนี้มันต้องซ้อมสูตรประสาทจับหัว จับหูจับจมูกจับปากจับเข่าจับ เอวจับผมแล้วมาจับจะได้ โอ้สุดยอด นี่เขาเรียกว่าเป็นการผายปอด เวลาผายปอดแล้วร่างกายของเราจะแข็งแรงนะ เหมือนกันเวลาเราไปออกกำลังกายแล้วเราจะแข็งแรงอ่า สุดยอดเลยเอาทีนี้ น้องน้องพง อะไรเด็ก คนที่สองหนึ่งสองเราต่อจากคนอ้วนข้างหน้าข้างหน้า พงศพัฒน์มามาน้องพงศพัฒน์มานี่หน่อยลูกมา เออนี่มา ตบมือให้พงศพัฒน์หน่อยครับเออนี่วันนี้จะให้น้องพงศพัฒน์นี่มา ดูว่าการใส่สวมหมวกกันน็อกแล้วมันจะหล่อมันจะเท่ขนาดไหน นะเดี๋ยวพี่แรมโบ้จะทำให้ดูนะหันมาดูหันมานี่ลูก อ่าหันมาทางนี้ ติ้งนองติ้งนองติ้งนอง ติ้ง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  เอามือออกเอามือออก หล่อไหมเท่ไหม ตบมือด้วยนะตบมือ ถ้าเวลาเวลาขี่ไปมันอาจจะมีขี้ฝุ่นได้เพราะฉะนั้นเราต้องใส่แว่นตา เออใส่แว่นตาด้วยนะครับเราใส่แว่นตาแล้วเราเท่มากเท่ไม่เท่ เท่เห็นไหม บอกแล้วไงว่าเท่มาเอามือออกเอามือออกลูกเอามือออกเออมองมองมองกล้องมองกล้องยิ้มให้กล้องวัตยาฮัน สวัสดีครับเหมือนเหมือนตำรวจสวัสดี โอ้มองไม่เอามือเดียวด้วยว้า อ่ะตบมือให้หน่อย โอ้ยเห็นหุ้งมานี่ใส่ละใส่ละ มามาน้องอ้วนๆมาอีกน้องอ้วนๆนี่มาเออน้องพิษมามาเลย เออคือเว้ยมาเนี่ยป้าโถ เหมือนหุ่นตำรวจที่ตั้งแถวข้างสี่แยกต่างๆเลยนะ เออไม่ค่อยเหมือนกับพี่แลมโบ้นะไหม เนี่ยถ้าเกิดว่าการใส่หมวกเมื่อกี้ถูกต้องแต่ถ้าใส่หมวกแบบที่ไม่ถูกต้องคือใส่แบบนี้ครับพื้ หันไปอ่าอย่างเงี้ย ใส่ในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ามองไม่เห็นครับ ดวงตาของฉันมันมืดมิดแตวแตวแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลงแตวแตว มันมองไม่เห็นหุ่ง <laughs> โอ้หล่อเว้ยลองใส่แว่นดูดิ อ่าได้ <laughs> อุ้ยใส่ผิด เปีย ต้องอย่างนี้ ใช่ไหมน่ารักไหมเห็นไหมใส่หมวกเข้าไปอีก เอามือลงเอามือลง นี่ เห็นไหม หันหน้าหันหน้ามา โอ้โหสุดยอดปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับปรบมือเนี่ย เห็นไหมสุดยอดเลย นี่อ่ะ สวัสดีครับขอบคุณครับเอาถอดแว่นครับ ตำรวจก็ใส่ได้ ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตของยังไม่มืดลงแถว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  เดี๋ยวจะร้องเพลงเพลงหนึ่งนะแต่ว่าต้องมีหางเครื่อง ขอให้น้องๆทุกคนนะครับยืนขึ้นนะเต้นตามเพลงเต้นดิบๆเลย เป็นการออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ ยกแขนซ้ายยกแขนขวา ยกทั้งสองแขนเอียงไปทางซ้ายเอียงขวาเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาเอียง